สวัสดีค่ะพบกับช่องโมมี่กับคุณลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ เขากำลังอยู่หน้างานนะคะ เหมือนกำลัง รายงานสถานการณ์นะคะแล้วค่ะรถลำโพงมาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่น้อง รถลำโพงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้เรากำลังแจกเครื่องดื่มโสมโอทีนะคะ เบิร์ดยังค่ะ เบิร์ดยัง ยังไม่หมดนะคะ ตอนนี้นะคะ เครื่องดื่มโสมโอทีเราแจกฟรีกันอยู่นะคะ มารับฟรีกันได้เลย เราแจกให้ดื่มฟรีนะคะ คนละ1ขวดหมดแล้วหมดเลยนะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไปลุกขึ้นมารับเลยค่ะ เบิร์ดไปใกล้เบิร์ดไป หมดหรือยังน้องโม ยังไม่หมดจ้า ใครยังไม่ได้ลุกขึ้นไปรับเลยนะคะ คนขึ้นมาหลายใช่ไหม คนขึ้นมาหลายแถวงานฟรี <laughs> ป้าสุดถนนพุ่นนะ คนหลายอีหลี คะ เนาะ เก็บเงินพัดออกแม่นบ่ ตอนนี้บ่เก็บดอกแต่ว่าพัดออกนะจังเก็บเนาะ <laughs> ใกล้หมดหรือยังคะกับเครื่องดื่มโสโมทีป้าดพี่น้องหลายหลาย คนน่ะ หล่นเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ รถลำโพงเรามาแล้วขอบคุณไซยันซาว ทางทีมงานเพิ่นก็กำลัง ติดตั้งลำโพงนะคะ เนี่ยค่ะ พี่น้องมาแล้วเรียบร้อยนะคะ1คันนะคะ กับสายันซาวเนาะขอบคุณสายันซาวด้วยนะคะนี่ซอยชีวิต ทีมงานสาวน้อยมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเกิด ทีมงานลำโพง เกิดอุบัติเหตุนะคะ เส้นเสลภูมิพลทองรถลำโพงคว่ำพี่น้อง เอมี่ก็ฮอกก็ออกมาจาก เหตุจากสถานที่เกิดเหตุนะคะฮอก็มาหอดหน้างานประมาณ4 โมง 4 โมงกว่า 4 โมงก็เกือบ5 โมง 4 โมงกว่าค่ะ นะคะรถเครนเพิ่นกำลังมาพอดีแต่ว่าทีมงานบ่ได้อยู่ฐานเพราะว่าต้องเขามาหน้างานก่อนนะคะ เอาพี่น้องคนหลายหลายตอนนี้นะคะ พุ่นนะ อุโซมก็ถือลุ่ม ป๊าดสุดเลยพี่น้องตั้งแต่ถนนอัน มองทางอันวัดนะไหมคะ ไปจนสุดพุ่นนะ สุดถนนอันเส้น ใหญ่เลย นะคะ เมื่อนี้เครื่องดื่มโสโมที่เขาแจกฟรีนะคะ แจกฟรีทุกวันทุกงานนะคะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังช่วยบำรุงในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมองนะคะ หมดหรือยังน้องโมโมหมดยัง ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดใครยังไม่ได้รับลุกขึ้นไปรับเลยนะจ๊ะเครื่องดื่มโสโมที ตอนนี้ยังไม่หมดนะคะ เปล่าไปรับได้แม่สิได้เคลียร์ด้านหน้าเพิ่นจะได้มีหมองปูนางเนาะ ว่าแต่ตอนนี้สิหาทางออกมา <laughs> พี่น้องหาทางออกมาได้เลย นะคะ ป๊าด คุณนะ มันปูสาดปู สาดปูเสื่อมาแล้ว อากาศเย็น แซ่บบ่ค่ะ แซ่บเบ้ยแซ่บบ่ อยู่จนฮอดเตยล่าเด้อ ได้ผู้ละขวดแล้วอยู่จนฮอดเตยล่าเลย ค่ะ อันพิธีกรค่ะ อังเถอะ
ยังเบิ่งอยู่อันนี้ก็มาแม่นหมอลำบ่นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะมาจากไหนนี่เอ้ย
เขาวงค่ะ
เขาวง
FC อุ๋งอิ๋ง
FC น้องอุ๋งอิงอ่ะ FC อุลา
บ้านแพง
นะขอบคุณมากนะคะเพิ่นนะเพิ่น แซ่บเพิ่นเป็นตาแซ่บเนาะ
ค่ะมาเด้อค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะป้าพี่น้องหลายอีหลี ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องนะคะเพิ่นก็มาแล้วป้าด ขอบคุณทุกการติดตามนะคะมือนี้ก็ฝากกำลังใจนะคะให้กับเสียนอนน้องบีนะคะ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพื่อนนะพี่น้องสุดลูกหูลูกตาเลยว่ามันอ้อมหนอง คนหลายบักคักค่ะ เพื่อนนะ ทีมงานเฮา
มาสิเบิร์ดแล้วนะครับ
หมดหรือยังคะยังค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วเหลือ5 ขวดค่ะ
5 ขวดสุดท้าย
แม่เขาให้กินแล้วค่ะไม่ได้ผสมเลยนะ
<laughs> ทีมงานเราแอบเห็น <laughs> อ่ะ5 ขวดสุดท้ายค่ะเอาทีมงานเฮายังบ่ได้เลย เหลือไว้ให้ทีมงานเหรอมันบ่
แม่ตัวมันนี่ค่ะ
ขณะพี่น้อง
โอเคนะครับ
เรียบร้อย เอาผู้ใดรับไปแน่เมื่อกี้นะจ๊ะผู้ใดเอาโซบที่ไปแน่บัดนี้อยู่ทางไหนแน่เนาะเอาทีมงานเก็บผู้ละ10 บาท <laughs> บ่เล่นว่าเล่นบ่หยอกบ่หัวซื่อๆนั่นล่ะเนาะแม่เนาะ สมทีเราแจกฟรีนะคะมากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ให้การสนับสนุนนะคะตลอดทั้งฤดูกาลนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องน้ำเด้อเรื่องดื่มโสมโอทีนะคะ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยล้าอยากเติมความสดชื่นให้กับร่างกายบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองน้ำเด้อ เบิ้ลล่ะค่ะคุณแม่คะเหลืออีกรอบหนึ่งทั้งเวทีเด้อแล้วสิมีแจกเสืองามๆนะคะ ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนได้ที่ทั้งเวทีเด้อค่ะ
เขามาแจกช่วยอยู่นะจนมือเลย
น่ารักมากน้องโซเฟียมาแจกช่วย ใช่เหรอมาจกอยู่เหรอเนี่ย
นี่แม่พี่กระจกลูกกิน
ลูกกิน แม่จก
ไปยาง สุดใจหลีไก่
คนไหน โอเคจ้ะปูได้เลยจ้ะ คณะพี่น้อง
โซเฟียหนูจะเข้าไม่ได้นะ
เนียนแล้วนะคะ รถลำโพง
เคยกินไหม
เออเลิศเลิศ แต่บัดนี้ลำโพงเนี่ยจักหน่อยเด้อเอ่ยเด้อ
มาลูกกระโดด
พี่น้องนี่นะคะ เต็มเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณไอ้เพิ่นยกลำโพงให้ ไอ้เพิ่นยกลำโพงให้พร้อมแต่ว่าคนมาเนี่ยบ่ได้ยินเสียงเลย พระเจ้าบังลำโพงเบิด
ไปเจอกัน
นะคะ ไปแล้วเหรอ โอเคครับผม ไปแล้วเหรอโซเฟีย ทำไมไม่ช่วยแม่ขายสบู่
ไม่มีสบู่
มี ขอบคุณน้องโซเฟียนะจ๊ะ ป้าข้างในนะคะตอนนี้ เต็มเรียบร้อย แน่นเลย เอาจะออกจากไหน เอาจะออกจากไหนเนาะบัดนี้พี่น้อง ตอนนี้รถลำโพงมาแล้วเรียบร้อยนะคะมาแล้วหนึ่ง ฝมาแล้วครั้งหนึ่ง ได้เลยอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ให้กำลังใจค่ะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะให้กำลังใจเซียนนท์ น้องบี มื้อนี้อาศิลาซาเนี่ยจักหน่อยนะคะ แต่ก็ความสนุกสนานม่วนคือเก่าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน Official ด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องนะคะ ช่วงนี้ถือพิกันไลฟ์พี่น้องนะคะฝากน้ำด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ รถลำโพงก็มาเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้างนะคะเหลืออีกหนึ่งนะคะพี่น้องให้กำลังใจกันนะคะมือนี้ จังได้ก็สิอัพคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆบ้านฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ